เขี้ยวหมูตัน หมูป่าเพศผู้ตัวใดมีเขี้ยวตัน ตั้งแต่โคนเขี้ยวถึงปลายเขี้ยว จะยิงไม่ออกหรือยิงไม่เข้า เมื่อมันตายด้วยความชรา ใครไปพบเข้า ดึงออกจากกรามได้ สามารถใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ หมูป่าที่มีเขี้ยวตันหาได้ยากมาก เพราะเป็นหมูป่าที่หลบหนีเก่ง พรานป่าจับได้ยากมาก และแผลงศรก็ไม่เข้าเนื้อ เขี้ยวหมูตันจึงถือเป็นของวิเศษมาช้านาน เท่าที่ทราบมา เขี้ยวหมูตันที่นำมาใช้กันเป็นเขี้ยวหมูตันที่ได้จากการตายตามธรรมชาติของตัวหมูป่าเอง เขี้ยวหมูตันสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องรางของวิเศษได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องปลุกเสก สำหรับวิธีดูเขี้ยวหมูตัน คนที่เคยเห็นของแท้แล้ว คงดูเป็นได้ไม่ยาก สำหรับในที่นี้ก็จะขออธิบายวิธีดูสำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญ หนึ่ง เมื่อส่องกล้องขยายจากโคนจนถึงปลาย จะมองเห็นเส้นตามขวาง เป็นริ้วๆ เป็นเส้นที่แสดงถึงการงอกเพิ่มของเขี้ยวหมูตามอายุของมัน สอง ส่วนของเขี้ยวหมูที่ถูกใช้สัมผัสกับเหงื่อ จะมีสีเปลี่ยนไป แลออกเหลือง จุดสังเกตจะเห็นเสมือนเป็นชั้นบางๆ เคลือบผิวอยู่ คล้ายกับว่าถูกเคลือบด้วยเทียนไข สาม ตรงส่วนปลายของเขี้ยว จะมีส่วนที่เป็นมุมคม เพื่อการบดเคี้ยว สี่ ถ้าเขี้ยวหมูถักเงินไว้ ให้สังเกตความเก่าของเงินที่ใช้ถัก ว่ามีความเก่าเหมาะสมกับสภาพการใช้งานของเขี้ยวหมูหรือไม่ ห้า เป็นจุดตาย ก็คือเขี้ยวหมูตัน จะมีเนื้อในเต็ม ตั้งแต่โคนจนถึงปลาย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม บริเวณใกล้กับโคนของเขี้ยว จะต้องมีโพรงอากาศอยู่หน่อยหนึ่งเสมอ เพราะเป็นโพรงประสาทฟันของหมู แล้วค่อยเป็นโคนตันแบบที่เราเห็นกัน โดยโพรงอากาศนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามอายุของหมูตัวนั้นๆ ดังนั้นถ้าเห็นเขี้ยวหมูเป็นรูหน่อยนึง แล้วค่อยมีเนื้อข้างใน อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่า เขี้ยวกลวง ไม่งั้นท่านอาจพลาดของดีไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนวิธีดูเนื้อในเขี้ยวว่าเป็นเนื้อฟันหรือเนื้อเก๊ ทำได้โดยพิจารณาสีสันว่า ออกไปทางกระดูกแห้งปนแดงๆหรือไม่ สีภายในเขี้ยวจะต่างจากเนื้อฟันภายนอก เพราะเป็นสารคนละชนิดกัน เหมือนฟันของคนเราแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันไป หรือจะลองเคาะๆดู ถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์ก็จะหลุดออกมาเอง ส่วนถ้าเป็นเรซินมองดูก็รู้ว่าเก๊แล้ว สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือ เขี้ยวหมูตันที่มีรอยแตกตรงโคนแล้ว ข้างในตันไปเลยทั้งแท่ง อย่างนี้เก๊แน่นอน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา